ไอพอดีไอพอดี ติวชื่อ ครับ ไฮซาซาตัวสีขาวเลยไม่เจอกันเลยชื่ออะไรวะ ตัวสีขาวมาก เฮ้ยมันสบายว่ะ มันเคลิ้มว่ะ เอ้ยอ๋อมันชอบผู้ชายเหรอ ฮัลโหล Good morning นะคะ วันนี้เจนตัดสินใจจะ vlog ให้เพื่อนๆดูกัน คือเราไม่ได้ vlog กันมานานมาก อยู่แต่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ตั้งแต่โควิดมานี่คือเราก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันสักครั้งเลย ก็คือเศร้ามากเว้ย วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะไปเที่ยวบ้านพี่ icepadie นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะถ่าย vlog ให้ดู เจนอะไม่เคยเห็นน้องแมวพี่ไอสักตัวเลย วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ เลยอยากจะ vlog พาเพื่อนๆไปดูน้องแมว จริงๆแล้วไม่ต้องมาดูช่องกูก็ได้ <laughs> ช่องพี่ icepadie ก็ได้เขาก็มีช่องน้องแมวของเขาอยู่แล้วเนาะวันนี้ก็ get ready เป็นแบบ โอ จี YouTuber นะคะ get ready กัน อันนี้นะคะเจนก็ได้เพิ่งได้มาใช้ดีอยู่นะ เป็นผ้าคลุมผมให้ผมแห้งเร็วขึ้นนะคะ เป็นของแบรนด์ไทยชื่อว่า Some Cooling หรือว่า Something Cooling นี่แหละ แต่เดี๋ยวเจนจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ คนอาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้นะคะ ที่เป็นแบรนด์เช็ดผมที่ขายใน Sephora อันเนี้ยไม่แพ้กันเลยใช้ดีพอกัน แบรนด์ไทยก็ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยเจนจะใช้รองพื้น Chanel นะคะ Ultra Le Teint Ultra Comfort All Day Comfort Flawless Finish Foundation นะคะ คือตัวนี้มันจะเป็นเนื้อรองพื้นที่บางเบามาก คือเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยชอบใช้รองพื้นเนื้อหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยมีปัญหาผิว อันแน่ คือแอบขายของตัวเองก็แอบเกรงใจแต่ว่าอยากขาย นี่นะคะ ตอนนี้เจนกำลังกินอาหารเสริมแบรนด์ของตัวเองค่ะ sis ใช้เวลาทำมาต้องแบบ สอง ปีอะ sis กว่ามันจะเจอส่วนผสมที่ลงตัว แล้วก็เจอโควิดอีกอะไรเงี้ย ก็คือไม่ได้ลงสักที กูไม่รอโควิดแล้ว <laughs> ไม่รู้โควิดมันจะนานแค่ไหนนะคะ ก็เลยคิดว่าจะ launch ในเดือนที่จะถึงนี้ เอาเป็นว่านี่ก็คือขวด prototype นะคะ ที่เจนกินอยู่ นี่เจนก็กินไปจะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดู packaging หน่อย packaging เพิ่งมาเมื่อวาน เพิ่งจะ approve packaging เมื่อวาน คือแบบตื่นเต้นมาก แบรนด์ชื่อว่าโจอานะคะเม่ Beauty Blogger Secret ตัดอาจจะไม่เรียบร้อยเพราะว่าฉันตัดเองนะคะ <laughs> มันอาจจะไม่เรียบร้อยอ่ะเราให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ เราจะมี สาม เม็ดด้วยกันก็คือเม็ดข้างบนเนี่ยจะเป็น anti aging บิวในการแบบว่าให้ผิวฟู ให้ผิวไร้ริ้วรอย ไม่มีร่องลึกต่างๆ และก็จะมี Cyto Complex ก็จะช่วยในเรื่องของการกระจ่างใสของเจนเนี่ยเป็น imported ingredient หมดนะคะ อย่างคอลลาเจนเนี่ยเจนก็ import มาจากญี่ปุ่น อย่าง Cyto Complex เนี่ยเจนก็ import มาจากอิสราเอลนะคะ กินแล้วมันจะช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดให้ผิวเรากระจ่างใสมากขึ้นนะที่ทุกคนถามว่าทำไมผิวเจนแบบออร่าเดินเจอเจนในสยามอะไรเงี้ยทำไมแบบสว่างจังวะก็คือสิ่งสิ่งนี้เลย ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Light Ceramide นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้น คือเจนเป็นคนที่ผิวแห้งมาก คือมอสอะมอสเตอร์วันนี้จะไปเจอมันเหมือนกันใช่ไหมมันก็ชอบแซวเจนเว้ยเพราะว่าเจนเป็นตูดหิมะเวลาเราไปต่างประเทศนึกออกป่ะในสีดำเราถอดกางเกงในออกมาแล้วแบบมันเป็นแบบขุยขาวๆอะมันก็เลยแบบโอ้อีเจนแบบทำไมผิวหนังลอกเป็นรังแคอย่างงี้วะตูดหิมะเลยได้ชื่อเล่นแบบนี้มาก็อ่ะก็รู้แหละว่าตัวเองเป็นคนผิวแห้งนะคะ บางจุดก็เลย create สิ่งนี้มานะคะ เป็นรวม สาม ปัญหาผิวหลักๆของสาวๆ กิน สาม เม็ดพร้อมกัน และคือผิวจะอรูฮารามาก และขอแนะนำ packaging หน่อย ดูแพงบ้านี่คือช่วยกันออกแบบกับเพื่อนๆ และของเราอ่ะคือมันจะเป็น สาม เม็ดใช่ไหมเราก็ไม่ได้ทำ packaging มา ให้เป็นขวดแบบนี้ เพราะว่ารู้ว่ามันจะกินยาก เราก็เลยดีไซน์มาให้เป็นซองนะคะหนึ่งซองมี สาม เม็ดพกซองเดียวนะคะ จบครบไม่ต้องยุ่งยากนะคะ และไอ้กล่องเนี้ยคือมันไม่ใช่กล่องทั่วไปก็แกะออกมาเป็นซองแบบนี้ วันหนึ่งก็หยิบแค่หนึ่งซอง เป็นเหมือนตู้เก็บซองอาหารเสริมเราอะน่ารักมาก วางบนโต๊ะเครื่องแป้งคุณคิดดูดิ เก่งอะคิดมาได้ไงวะ เออ ขอชมตัวเองหน่อย เพราะงั้นถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ไลน์ at sign joar official ค่ะ Instagram ก็ joar official เหมือนกันนะคะ ก็ไปติดตามได้เลย ฝากด้วยแล้วกันนะคะ พอเราผิวดีอะเราลงนิดๆหน่อยๆเนี่ยปัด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 วันนี้อยากได้งานผิวใสๆโกโก้นะคะฉันก็เลยใช้เป็นครีม blush ของ Illamasqua สี Anamore นะ เป็น one of the favorite เลย คือตั้งแต่มีพวกครีม blush ต่างๆ มาเนี่ยจะรู้สึกจะเป็น happy กับอันนี้สุดนะคะ ปัดแก้มที่ชอบช่วงนี้นะคะ Patrick Tar สีชื่อว่า She Sincere นะคะ ช่วงนี้นะคะเจนไม่ได้แว็กซ์คิ้วไม่ได้เก็บคิ้วเท่าไหร่เลย เจนเก็บไว้เพื่อที่อาทิตย์หน้าเจนจะไปแว็กซ์ที่จะถึงเนี้ยเจนจะถ่าย photoshoot ให้กับแบรนด์อาหารเสริมของตัวเองนี่แหละ เราก็เลยคิดว่าจะไปเก็บคิ้วให้มันสวยงามทีเดียวนะคะ พร้อมกับลิฟต์ขนคิ้วด้วย เริ่มจะแห้งหมาดๆแล้วนะคะ ได้เข้าแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว เอาละค่ะ นี่ก็คือ finish look ของเจนนะคะ ก็คือง่ายๆ ตามสไตล์มินิมอลนะ ทาปาก เออ ลืมทาปาก ไม่มาดูกล้องแบบนี้ลืมไปแล้วนะว่าทาปากหรือไม่ได้ทาปาก อันนี้นะคะ Bobbi Brown Lip Tint สี Bare Punch นะคะ คือเดี๋ยวนี้ชอบ lip tint แบบเนี้ยที่มันเป็นสีหน่อยๆนะคะ แต่ว่าเป็นลิปมันบำรุงปากด้วย สวยอืมก็เดี๋ยวเจนจะไปทำขนมปังกับคุณแม่นะคะ ขนมปังแม่เจน และก็เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกันสักคลิปหนึ่งก่อนไปแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ตื่นเต้นมากจะได้เจอแมวเซเลบแล้วอะคือไม่เคยเจอน้องเลยนะนะคะ เดี๋ยวไปเจอแมวพี่ไอกัน
วันนี้นะคะทำขนมปังแม่เจน ไปเลี้ยงที่บ้านพี่ icepadie ใครสนใจนะจะบอกเลยว่าขนมปังแม่อร่อยมาก ไม่รู้ขายไปกี่พันลูกแล้วนะคะ ตั้งแต่โควิดเนี่ย สามารถสั่ง add ไลน์ได้เลยนะคะ แอดขนมแม่เจน และเป็นขนมปังที่มีความรักจากแม่มันถึงอร่อยที่สุด
มาจากชั้นสามลงไปเตาอบจ้า มาอุ้ยมืดมาก โอเคมอดกินตั้งแต่เอามืดๆไปไม่เป็นไร
ก็คือตอนนั้นน่ะเราจะได้เจอผู้ชายเป็นครั้งแรกเราก็แบบกูต้องหน้าตาดีแบบที่สุดแล้วแหละไม่ว่าอะไรก็คือทุกทางเอาหมดก็เลยแบบพี่เจนพี่เจนขอกินส่งมาให้หน่อยสิไหนบอกที่ดีกว่ายี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้อ่ะดีจังเฮ้ยคนละคนมาชมว่ามอนผิวดีอะมอนมอนแบบ
เออ เออ
ลอกแรกเลยตาในใจลอกลอกแต่แต่เราก็รับไว้โอ
เล่าในความมืดแต่ว่า
เราไว้
โอเคโอเคแบบ
ว่ามันได้ผลนะ
ใช่
เออเห็นไหมมันได้ผลมันเป็นผิวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรมันคืออะไร
มันเป็นผิวให้สุดแน่นกว่าแบบพวกที่มีอยู่ตามท้องต่ลาดมากแล้วคือเขาจัดเซตมาให้แล้วกินสามเม็ดใน
แป้ง ใช เออ
หนึ่งหนึ่งแบบหนึ่งกำมือ
เฮ้ยไม่ต้องพูดเลยว่ะเขาขายให้เราได้เลยอ่ะ
คือผู้ชายเซมาว่าชอบผู้หญิงแบบธรรมชาติใสๆหนูก็อ้าวสวยแล้วเราทำยังไงได้ล่ะนอกจากแบบมันต้องดีแบบจากข้างในเนาะ
เออ แล้วไงแล้วเขาแล้วเขา touch แล้วเขาว่าไง
ผิวแบบลื่นแล้วเขาจับขาแล้วก็รู้สึกว่าผิวนิ่มจังเลยแล้วก็แบบ
เอ้ย ไอพาดี้ไอพาดี้ เจติวชื่อ
ทาปา
ทับ
นาโช
ทาโก้ อันนี้อะไรวะหนูลืมแล้วอะทาปานาโชเฮ้ยซาซ่า ซาซา
ได้ไหมตัวเนี้ย
ได้ตอนนั้นได้หมด
อันนั้นนะนะหนูลืมก่อน ต้องนวดสมองนวดสมองนวดสมองเฮ้ยมันสบายว่ะมันเคลิ้มว่ะเราชื่ออะไรนะพี่ลืมแล้วเราชื่ออะไรนะ ทาปาเฮ้ยทาปาหนูสีขาวมากหนูสีขาวมากตาสีฟ้าด้วยทุกคนพี่แพทอุ้มได้ อ๋อมันชอบผู้ชายเหรอ เล่นเนี่ย
อย่าว่าลูก
อ๋อ
ลูกแค่ชอบผู้ชายลูกไม่ได้แหละ
อ๋อโอเคแม่ oyster รูมาแล้ว หอยคุณลิลลี่ใหญ่มาก ไหนขายซิเซ็ตนี้กี่บาท
เก้าร้อยเก้าสิบ
ที่มันใหญ่มาก
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ
แถมสอง
สิบแถมสอง
ทำน้ำจิ้มเอง
เขาตำน้ำจิ้มเอง
หอยใหญ่มากเจ้าของสวยมา
กแซ่บด้วยนะคะ
ไม่กินไม่กินแบบนี้
ก็คนละแบบอันนี้ก็ดี
นี่นะคะคุณลีนอ๋อ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
น้ำจิ้มคือที่สุด
ที่เต็มไปด้วยฝาเอง ขายของขายของ
recommend สุดๆถ่ายไว้เป็นไว้
นี่เห็นไหมคะ
case study ไว้ไว้ case study อ่ะ
นะ ยี่ห้ออะไรนะ
โจอาโจอา
นี่เป็นมดดำ
เอามดดำมดดำเสียงแหบเสียงแหบเสียงแหบ
ปกติเนี่ยหนูเป็นคนไม่ชอบอะไรยุ่งยาก แต่หนูอยากให้ผิวดีหนูเลยคิดนี่ขึ้นมาตัวมันเป็นอะไรที่ง่ายมากไม่กินแค่สามเม็ด
อ่ะเราต้องกินนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลนะ
หนึ่งกล่องมีสิบซอง กินไปเลยสิบวัน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
แต่มันเป็นเพราะหนูเป็น beauty blogger อยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวคุณแม่หนูทำมาเพื่อทุกคนแล้วปกติเนี่ย
แม่คุณแม่ไหวไหมอะกินน้ำหน่อยไหมคุณแม่ ทุกคนค่ะ อย่าเพิ่งกินค่ะ กินขนมแม่เจนกันก่อน
มาค่ะ
ไส้เยอะ
น้ำพริกเผานี่แม่เจนเคี่ยวเองกับมือ
ขนาดนั้น
หมูเอยไก่หยองนี่คือทุบไก่แล้วฉีกเองเลยอย่างเงี้ย
ขนาดนั้น เฮ้ย จะบอกว่าไก่หยองเราไม่ใช่ไก่หยองแบบเบเกอรี่นะคะ เราใช้ real ไก่หยอง
What is
real ไก่หยอง ไม่ใช่เบเกอรี่เบเกอรี่มันจะแป้งๆไง แล้วคนส่วนใหญ่เขาจะใช้เบเกอรี่กันแต่เราใช้ไก่หยองที่กินกับข้าวต้ม
ว่ามันเต็มเต็มคำ
สมมุติว่าพรุ่งนี้เช้าจะกินข้าวต้มแล้วแบบว่าไม่มีรู้จะกินอะไรก็คือ
คือแกะออกมาได้ แกะออกมาได้
กินได้เลย
real user
โอ้ยคือมันเยอะมาก
มันเต็มเต็มคำแบบเฮ้ยไอ้นี่มาก
ได้กำไร บ้าบอกินยังไงไม่หมดสักที
อันไหนอร่อยสุดอะอร่อยทั้งคู่อร่อยมาก
แม่ชอบแม่สั่งแบบแม่
สั่งตลอด
แม่กินเป็นร้อยลูกแล้ว
ใช่ใช่ครั้งแรกที่สั่งก็คือร้อยลูก
จริง ไม่ได้โม้หนูจดหนูจดบิวอยู่
จริงจริงจริงที่เจนโพสใน story ก็คือของแม่
เออ
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วตอนเนี้ยรู้แล้วว่าต้องซื้อ ซื้อที่ไหนบอกเข้าไปบอกเข้าไป
ขนมแม่เจนนะคะ add ไลน์ขนมแม่เจ
ใดๆก็คือฝากแบรนด์ Happy Sunday นะคะขอบคุณค่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดูแมวมาดูแมวเร็วเร็ว
เฮ้ยทำไมเขาให้เธอเกาอ่ะเธออุ้มซาซ่าได้เหรอเอ้ย หนีเลยไปแซวเขาเขาเข้าบ้านเลย
กอดขาพี่นุ๊กเหรอ กอดขาพี่นุ๊ก
ตอนนี้อะไรนะทาปา
เห็นไหมมันไม่ใช่หนูคนเดียว มันไม่ใช่หนู
ที่น่าดูที่สุดก็คืออันนี้ค่ะ
อย่าไปแตะเพื่อนนะอย่าแตะเพื่อนเพื่อนไม่ชอบ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ตกไม่ตก
แต่แบบหน้าแบบ
ดูหน้า
ไม่พอใจ
ดูหน้า
หลังจากที่ได้เลคเชอร์กับเจเจ Beauty Blogger นะคะ ก็กลับบ้านมาตระหนักเปิดตัวอาหารเสริมของเรา แล้วก็มีการแบบเออกลับมามอง ให้ดูแอบนิดหน่อยนิดหน่อยแอบดูนิดหน่อยนิดหน่อยว่า ซี อี โอ อย่างนุกก็ยังเครียดเลย ตื่นเช้ามานะคะ เสื้อในก็ยังไม่ใส่ฟันก็ยังไม่แปรงแต่ว่าได้ซองไปรษณีย์มาตื่นเต้นมากเลยจะรีบมาแกะให้ดูกันนะคะ ก็คือซองอาหารเสริมของเจนนั่นเองเฮ้ยงงมากมาวันนี้พอดีตกใจนะคะสาม สอง หนึ่งเฮ้ยสีน่ารักมาก แต่ก็อาจจะคนละเฉดนิดนึงกับกล่อง แต่ว่าได้อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันอยู่โอ้ยได้อยู่ได้อยู่